ตึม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 ปลุกพลัก โอ้ ผล Bone Blossom 1.5 quadrillion กดขโมยดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม Roblox ราคาถูกเติมเร็วรวดเร็วทันใจ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องแมงปอเท่านั้นนะฮะ ไปจัดกันได้เลยนะครับที่แมงปอนะฮะ นอกจากนี้นะครับทางร้านแมงปอนะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับ สนใจสามารถ add ไลน์ทักแมงปอไปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Grow a Garden นะฮะ ก็ในคลิปนี้นะครับ เรียกได้ว่านะฮะตอนนี้นะครับก็ประชากรส่วนใหญ่ก็อาจจะย้ายถิ่นฐานนะฮะไปหนีกวางป่ากันนะครับ ซึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังคงอยู่กันในเกม Grow a Garden กันแล้วกันนะฮะ ก็เรียกได้ว่าประชากรนี่มีการย้ายถิ่นฐานกันเล็กน้อยนะฮะ ก็ไม่แปลกใจนะฮะเนื่องจากอีเวนต์อัปเดตมามันก็อาจจะมีความจำเจซ้ำซากนะ หรืออาจจะเกิดการเบื่อกันได้นะฮะ แต่ก็รออัปเดตใหม่ๆมาเรื่อยๆ มีอะไรให้น่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เองนะครับ ก็ทางเกมเนี่ยได้มีการแก้บั๊กแก้นู่นแก้นี่แก้นั่นจนเรียกได้ว่ามาเป็นเวอร์ชัน1842 มาแล้ว <laughs> นะเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็มีการแก้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้มานะฮะ ซึ่งมาครับทุกคน ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำสูตรนะฮะในการปั๊มไข่เหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งเกมมีการแก้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะยังโกงแบบเดิม จะยังโกงเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ซึ่งโอเคสำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปต้องขอโทษจริงๆที่หายไปนานเลยนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่ผมเนี่ยพูดว่าจะแจกหมึกเนาะให้คนคอมเมนต์มานะครับผมก็ได้สุ่มมา 10 คนแล้ว ใครที่มีรายชื่อ 10 คนนี้อย่าลืมทักแฟนเพจผมมาด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปแจกหมึกนะครับ เป็นเจ้าปลาหมึกนะฮะสุ่มแจกนะฮะแล้วแต่คนว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่คนนะก็จะแจกทั้งหมด 10 ตัวนี่เลยเจ้าปลาหมึกมีมิสออคโตพุสเนาะ10 ตัวครับเนาะตามคอมเมนต์เลยที่ผมแปะขึ้นไว้หน้าจอ ผมได้เอาในส่วนของเว็บสุ่มเนาะไปสุ่มในส่วนของคอมเมนต์เนาะอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะอันนี้ก็เก็บไปเก็บเราจะได้แต้ม point ด้วยนะครับนี่ตอนนี้กำลังทำภารกิจหาหนู <laughs> ไม่ออกเลยนะฮะสำหรับเจ้าหนูโกลนะฮะนะเจ้าหนูโกลนี่ไม่มาเลยนะครับ มาครับผมนะผมก็ได้เตรียมไข่ไว้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็ต้องพูดเลยนะครับว่าณตอนนี้นะครับเกมมีการปรับนะฮะในส่วนของ skill เนี่ย2ตัวด้วยกันนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยปรับกันแบบเยอะแยะมากมายจนนี่น่าจะโอ้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ แรคคูน Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะ อ่ะ หรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของสถานะที่เป็นให้เราเอาถั่ว 4 อันไปยืนเนาะผมไม่มี ID เปิดทิ้งไว้นะฮะอ่ะซึ่งนี่ฮะเจ้าปลาคอยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้เขียนเนาะว่าห้ามพวกไข่พรีเมียม exotic rainbow egg อะไรพวกนี้เนาะห้ามพวกนี้แต่ตอนนี้ได้ทำการห้ามมาแล้ว ก็คือเจ้าปลาคอยนะครับไม่สามารถที่จะทำการแบบ dupe นะเวลาเราเปิดไข่ตรงเนี้ยไม่สามารถ dupe ไข่ที่แบบเป็นพวกไข่ที่เติมไข่เติมไข่พรีเมียมนะหรือว่าเป็นพวกอะไรพวกนี้ไม่สามารถทำได้เกมแก้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าปลาคอยนะอ่ะซึ่งแก้ตรงนี้ผมยังพอเข้าใจนะครับ แต่สิ่งที่แก้ต่อไปคืออะไรครับ นี่เลยครับ นี่ฮะโอกาสนะฮะที่เราจะทำได้สูงสุดคืออยู่ที่ 50%เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะฮะต่อให้เราจะแบบมี 8% 8 ตัวนะหรือว่าค่าที่มันทำเต็มร้อยได้ 8 ตัวก็ไม่สามารถทำได้แล้ว เพราะว่าเขาจำกัดไว้ที่ 50%นะฮะแล้วส่วนตัวนะฮะผมคิดว่าเกมได้มีการ nerf เปอร์เซ็นต์ลงไหม เพราะปกติมันจะอยู่ที่ 6-7%นะไอตัว 12 roll อ่ะเออ อันนี้เหมือนจะ nerf เปอร์เซ็นต์ลงมาเพราะตอนแรกมัน 7%กว่าๆซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมด 8 ตัว อ่ะ ก็บางตัว 6 บ้าง บางตัว 5 บ้าง บางตัวอาจจะไม่ถึง 50%ไหมนะ เพราะว่า 8 ตัวอ่ะถ้าตีเป็น 6%เนาะ 8 50 8 6 48%เองนะครับ เออ ซึ่งนี่ฮะผมมีโอกาสอยู่ประมาณ เดี๋ยวเราคำนวณไหม จะได้รู้นะครับว่า rate 50%เนี่ยมันยังสามารถปั๊มไข่ได้ไหม มันยังติดดีหรือเปล่า เออ ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกับตอนแรกที่แบบโอ้โหแบบฟักไข่ปั๊มแบบไม่จำกัด แต่มันก็ยังมีส่วนช่วยเนาะเผื่อบางคนแบบมีไข่อันเนี้ยน้อยแล้วอยากจะได้ไข่ในการเปิดเพิ่มเก็บไว้ก็อาจจะลองใช้วิธีเดิมก็คือใช้เจ้าปลาคอย 8 ตัวนะครับ และก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับจะเป็นในส่วนของเจ้านาคเนาะซึ่งเจ้านาคก็เหมือนกับเจ้าปลาคอยเลยเห็นไหมฮะสูงสุดที่เราจะทำได้คือ 50%เท่านั้นน่ะไม่เกินนี้ แต่ซึ่งเจ้านาคตัวเนี้ยเราสามารถทำเกิน 50 ได้ เพราะว่าเราสามารถหาได้เนาะจากไข่ Rare Summer นะครับแล้วโอกาสที่จะทำแบบ 8%ก็คือต้องหาตัวประมาณ 2.8 roll ขึ้นไป แล้วประมาณเวล 90 เนี่ยจะได้ 8%ซึ่งเจ้านาคเนี่ยผมใส่ไว้ทั้งหมด 8 ตัวเป็น 64%แต่สูงสุดเขาแค่ 50%เท่านั้นนะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ถึง 50 หรอกเจ้าปลาคอยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดดีไหม อันนี้ผมตีเลยแล้วกันว่าเป็น 50% เนาะ เจ้าปลาคอย ผมมีทั้งหมด 8 ใบ ถ้าโอกาสที่จะ recover ไข่กลับมานะครับ ก็น่าจะ 4 ใบอะ 50% นะ เดี๋ยวมาดูกันใบแรก ปลาคอยทำงานไหม ไม่ทำงานครับผมนะ ทำไหม ไม่ทำงานครับ <laughs> ทำไหม นี่แหละครับ มา 1 ใบนะครับ มาไหม มา 2 ใบแล้ว มาไหม คืออะไรเต็มเหรอ สัตว์เลี้ยงเต็มเหรอ โอเค สัตว์เลี้ยงเต็มนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว ผมอยากทำทีเดียวอะ เอาไงดี อ่ะ ขายไปก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเจ้าแมวน้ำกันว่าเราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาไปดูไข่ใหม่ก่อน อ่ะ ตอนนี้ผมมีไข่ใหม่อยู่ 371 ใบ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมจะใช้ในส่วนของเจ้านาคนะครับ 8 ตัว 64% แต่โดนปรับเหลือ 50% เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบแรกติดไหม ไม่ติดนะครับ รอบ2ล่ะ ติดไหม ติดแล้ว ติด 1 ใบแล้ว ติดไหม โอเค ติดไหม 50% โอเค ก็มันดู 50% เนาะ เพราะว่าผมเปิดมา 4 ใบ พอเปิดมา 4 ใบปุ๊บ ใช่ไหม เราเปิดมา 4 ใบ ดูปได้ 2 ใบ ก็ 50% จริงๆ แล้วผมขาย 4 ตัว ก็ได้เพิ่มมาอีก 2 ตัวเหมือนกัน ก็เป็น 50% จริงๆ ว่า อ่ะ เดี๋ยว เอาอีกรอบหนึ่ง อีก 4 ตัวครับ นะ 50% ปุ๊บ ติดไหม ติด 1 ติดปะ ไม่ติด ติดไหม ติด อุ้ย ติด 4 ใบนะ ก็คือ 50% จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวไปขายกันนะทุกคน นะ ก็ เฮ้ย ยังได้อยู่ ไม่แย่นะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวมาขายกัน เมื่อกี้เราได้คืนมา 2 ใบแล้ว เดี๋ยวดู เราได้คืนมากี่ใบ ขายไปเลยครับ 8 ตัว ปุ๊บ ไม่ได้คืน ได้ไหม ปุ๊บ ได้คืนมาอีก 1 เป็น 3 ใบ เอ้ย ได้คืนมา 4 ใบแล้ว ตัวนี้ล่ะ ได้คืนไหม เอ้ย ได้คืน 5 ใบ โอเคทุกคน อันนี้เราขายได้คืน ได้ไข่มาทั้งหมด 5 ใบ และตรงนี้เรามีอยู่ทั้งหมดอีก 4 ใบใช่ไหม ก็เท่ากับว่าเรากำไร <laughs> กำไร 1 ตัวนะ นี่เลยนะครับ เท่ากับผมได้กำไรมานะ 1 2 3 เอ้ย มันคืน 5 ใบนี่หว่า <laughs> ได้กำไรทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็ถือว่ายังได้เนาะ ถึงมันอาจจะแบบไม่ได้ติด 100% เหมือนที่เราทำกันตอนแรก แต่มันก็ยังช่วยทำให้เราแบบได้ไข่คืนอะใช่ไหม เนี่ย ผมวางเพิ่มไปอีกเท่าไหร่เอง อีก 3 ใบเองเนี่ย จากเมื่อกี้ 371 ได้กำไรมา 2 ใบนะ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ดีโอเค เดี๋ยวเรามาฟักกัน ฟัก ซึ่งสูตรฟักไข่เร็วตอนนี้ผมก็ใช้เป็นเจ้าปลาหมึกเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ทีเล็ก ไอ้นี่ไว้ฟาร์มไว้ <laughs> ผมจะใช้ในส่วนของเจ้า ปลาหมึก 3 ตัวนะครับ peacock ยักษ์ 2 ตัว แล้วก็จะเป็นที่เหลือก็คือเจ้า eagle นะฮะ เจ้านกเหยี่ยวของเรา ใส่ไปเลยนกเหยี่ยว เอาตัวที่น้ำหนักเยอะๆนะครับ ใส่นกเหยี่ยวไปทั้งหมด 3 ตัวครับ นี่เลย ก็จะทำให้แบบฟักไข่ไวขึ้นนะครับ peacock rescue ปลาหมึก นะอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ผมฟักไข่ไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าหลังจากที่ไข่ฟักได้อีกรอบนึงเนี่ย ผมจะสามารถ dupe ไข่และก็ขายสัตว์เลี้ยงได้คืนมากำไรอีกหรือเปล่า เมื่อกี้เรากำไร2ใบแล้วเดี๋ยวมาดูว่าครั้งนี้ขาดทุนหรือกำไรไปครับผม เรียบร้อยนะครับผมนะ หลังจากผ่านไปเนิ่นนานในที่สุดนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้นะฮะเราจะ Copy ไข่นะฮะหรือว่า Recover ไข่ได้กี่ใบ เมื่อกี้เราได้กำไรมา2ฟองนะ เดี๋ยวดูรอบนี้เราจะได้กำไรหรือเปล่า <laughs> ไปครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมขอขายสัตว์เลี้ยงเลยดีกว่า เราจะได้เปิดกันแบบทีเดียวเนาะ อันดับแรกเดี๋ยวผมขายเจ้าหนูเลย นะ ซึ่งก่อนขายครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเจ้านาคหน่อยนะฮะ จะได้กลับคืนมาเป็นไข่หรือเปล่า โอเคไม่ได้ <laughs> ได้ไหม นี่ไงได้กลับคืนมาเป็นไข่นะ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขายอีกประมาณสัก2ตัวแล้วกัน ขายตัวไหนดีตัวนี้ ได้ไหม ได้ไข่เปล่า ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไหนดี นี่ไหมตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ปึ๊บ โอ้โห ได้กลับมาเป็นไข่อีกแล้ว ได้ไหม <laughs> ได้อีกแล้ว โอ้ย ได้ไข่อีกแล้วอะ โอ้โห ติดดีมากครับทุกคน เอามา ทุกคนครับ ได้เวลาแล้ว เราจะเปิดทีเดียว 8 ฟอง เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าปลาคอยเราจะ recover กลับมาให้เรากี่ใบนะครับ ถือว่ายังดีนะ สูตรนี้ถึงเกมจะแบบ nerf ลงมา 50 แต่ก็ยังใช้ได้ครับ ในการ ปั๊มนะฮะ ปั๊มสัตว์เลี้ยง ปั๊มไข่นะครับ ได้กลับคืนมา 1 2 เท่าไหร่ โอเค นี่ครับ เราเปิดทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ได้กลับคืนมาทั้งหมด 1 2 3 โห รอบนี้ได้กลับคืนมา 3 ฟองเอง เดี๋ยวไปขายดู อันนี้ก็ถือว่าเกลือแล้วกัน ได้คืนมา 3 ใบ ขายไม่กลับคืนมาด้วย <laughs> มาไหม ไม่มานะฮะ โอ้โห มาไหมเนี่ย ไม่มา ทำไมไม่มา มาไหม เอ้ย หรือผมลืมเปลี่ยน โอ้ ลืมเปลี่ยน <laughs> เรียบร้อยเลย <laughs> ลืมเปลี่ยนเป็นเจ้าแมวน้ำนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลยได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมเผลอขายคอย เอาปลาล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวเราเผลอขายมาจะเป็นเรื่องครับ อ่ะ ต่อครับ ได้ไหม อ๋อ เนี่ยได้กลับมานะ เออ ถือว่ากำไรอยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนเนี่ยได้อีกแล้ว โอ้ ไม่แย่ไม่แย่ครับทุกคน เออ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เผื่อใครแบบ เฮ้ย อยากจะปั๊มสัตว์เลี้ยงปั๊มไข่นะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้โกงเหมือนตอนแรกๆ แต่ก็ยังได้อยู่นะทุกคนนี่เลย อ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ